ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาชี้แจงเรื่องช่องของผมนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปนะครับผมก็จะประมาณนั้นเออเราก็จะมาเล่น Free Fire ไปด้วยและเล่าไปด้วยนะครับ ชี้แจงว่าทำไมถึงไม่ลง เพราะว่าผมไม่ได้ลงมาตั้งประมาณเออสองเดือน ถ้าทุกคนกลับย้อนไปดูนะครับผมมาก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะพูดพร่ำทำเพลงแล้วก็เล่นไปด้วยเอ่อพูดชี้แจงไปด้วยครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่เกม Garena Free Fire นะครับผมโอเคถ้าไม่ว่างทำเพลงแล้วเราก็ไปดูผมชี้แจงกันได้เลยนะครับพร้อมเล่นเกมไปด้วยไป ก็เฮก็สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โอ้โหไม่ไม่ได้กลับมาเล่น Free Fire แม่งมาตั้งนานแล้วนะทุกคนเออย่าคือแบบไม่ได้กลับมาเล่นตั้งนานแล้วนะเออวันนี้เราก็จะมาเล่นกับการมาชี้แจงของช่องนะครับผมว่าทำไมผมถึงไม่อัพคลิปลงเลยนะครับผมก็ประเด็นนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบมือห่างหายกันไม่นานเนาะก็โอเค ผมก็จะมาชี้แจงเลยนะครับว่าช่วงนี้บอกเลยว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับผมก็คือแบบคือช่วงเนี้ยงานมันค่อนข้างที่มันจะเยอะมากนะครับผมก็แบบ โหแบบทำนู่นทำนี่นะครับผม โอ้ยมันต้องกดตัวอะไรบ้างนะทุกคนลืมละอ๋อตัว F ใช่ไหม มาก็ประมาณนั้นแหละ ก็ คืองานค่อนข้างที่มันจะเยอะมากเลยนะทุกคนเอออุ้ยกระตุกมากเลยอะทุกคน ตอนนี้คอม <laughs> คอมกระตุกขนาดนี้แล้วเหรอ คือผมไม่ได้กลับกลับมาเล่นนานแล้วนะ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็งานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมใช่ คือแบบอันนู้นอันนี้นะครับผมคือแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็เรียนรอดอด้วยนะครับก็จะคือมันคือมันค่อนข้างที่มันจะเยอะมากนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่อัพโหลดคลิปเลยใช่ ผมก็ต้องขอโทษคนดูทุกๆคนนะครับ ที่แบบว่าเออไม่ไม่ได้ลงอัพโหลดคลิปเลยเป็นเวลาประมาณสองเดือนคือที่จริงผมจะอัพโหลดคลิปประมาณ อาทิตย์ละคลิปใช่ปะใช่ปะล่ะครับเออก็ประมาณนั้นแหละก็คือมันไม่ว่างจริงๆนะคือแบบคือมันเยอะมากอ่ะเอออยู่ม หกแล้วคืองานมันเยอะมากแค่รอดอนี่ก็แบบคือมันเยอะมากเลยนะทุกคน ผมก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบไม่ได้ลงคลิปแบบเออให้แบบ คนดูแบบดูอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คือผมไม่ว่างนั่นเอง เดี๋ยวมันกดตัวไหนวะลืมอ๋อกระเป๋ากดตัวนี้ใช่ไหม มันไม่ได้เล่นหน้าเหมือนทุกคนมันก็จะเล่นแบบนี้แหละ ก็ประมาณนั้นแหละทุกคน ใช่คือมันคือมันเยอะหลายอย่างเนาะคือกลับบ้านมาก็ต้องแบบแต่งตัวอะไรประมาณเนี้ย อุ้ยมีคน เป็นไงล่ะ ก็ก็เก่งอ่ะเออ ประเด็นมันก็มีหลายประเด็นนะครับผมว่าทำไมถึงไม่อัพโหลดคลิปก็คือคือการตัดต่อคลิปเนี่ยคือมันค่อนข้างที่มันจะใช้เวลานานนะครับผมยิ่งคลิปยาวยิ่งตัดนาน คือผมก็พยายามตัดนี่แหละครับแบบคือมันต้องแบบอุ้ยอันนู้นอันนี้คือแบบ คือมันหลายอย่างมากเว้ยการตัดต่อเนี่ยเออคือผมก็แบบเป็นคนตัดต่อคนเดียวเนาะมันก็จะยากประมาณนี้เนาะผมต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิป มาหลายวันเนาะไม่ใช่หลายวันหลายเดือนเลยแหละก็ประมาณสองเดือนที่คือที่จริงอ่ะผมไม่ได้แบบเลิกทำหรือไม่ได้แบบเออจะหายจากวงการ YouTube นะผมไม่ได้หายเว้ยผมแค่ไม่ว่าง ถือว่าเอออันนี้คือผมเอาเวลาว่างมานั่งอัดคลิปนะเนี่ย ใช่ เพื่อให้แบบทุกคนได้รู้ว่าผมไม่ได้หายไปไหนแล้วส่วนคนที่คิดถึงผมก็ ใช่ก็คิดถึงผมนะผมก็มาแล้ว แต่อาจจะมาช้าเนาะเพราะว่าแบบผมก็กำลังทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่นะครับผมก็คือคลิปมันค่อนข้างใช้เวลาตัดนานเนาะ ใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมก็จะพยายาม ตั้งใจตัดคลิป ใช่ ผมไม่ได้หายไปไหนหรอกผมก็ อยู่กับคนดูคิดถึงคนดูนี่แหละแต่ที่ผมไม่ทำคลิปคือผมไม่ว่างไงประมาณนั้น ใช่ผมไม่ว่าง ผมไม่ได้เล่นในคอมนานแล้วนะดูดิ ไม่ค่อยรู้เรื่องกดตัวไหนนะ ใช่ก็ประมาณนั้นก็แบบหาเล่นแล้วก็แบบคุยกับคนดูไปบ้างอันนี้ก็คือจะมาชี้แจงเรื่องทุกเรื่องนะครับก็เรื่องที่ผมไม่ลง YouTube นี่แหละเออผมก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคนนะครับผมโหถ้าถ้าแบบไม่มีผู้ติดตามก็ไม่มาถึงจุดๆนี้นะครับผมก็ ถือว่าถึงมันจะน้อยแต่สำหรับผมเว้ยก็คือแบบ คือมันคือมันแบบคือมันมีคุณค่าทางผมมากคือแบบไม่เยอะมาก ผมต้องขอบคุณคนดูทุกคนครับมันติดขัดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเออประมาณนั้นแหละคือไม่มีคนเลยวะเนาะทุกคนก็มาเล่นชิวๆประมาณนี้ เรามาเล่นชิวๆนะครับผมก็เอออาจจะไม่ได้เล่นแรงอะไรประมาณนั้นเนาะ ใช่เพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ประมาณนั้น ก็ต้องขอโทษด้วยก็แบบเออมาคุยกับคนดูนี่แหละแบบเล่นชิวๆประมาณนั้น ใช่ คืองานค่อนข้างที่มันจะเยอะนะผมอุ้ยงานแบบคือกลับบ้านมาก็มีงานแล้วเออใช่ก็งานแบบงานส่วนตัวประมาณนั้นเนาะทุกคน แล้วก็งานโรงเรียนก็มีมันคือมันแทบแทบจะไม่ค่อยมีเวลามาอัดมานั่งตัดอ่ะ คือมันตัดมันค่อนข้างใช้เวลานะครับผมก็อย่าลืมติดตาม โปรเจกต์ใหญ่นะครับผมผมก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่ นะครับผมก็ต้องรอดูอย่าเพิ่งหายไปไหนนะทุกคน อย่าเพิ่งหายไปจากผม <laughs> ถ้าผมไม่มาเป็นถึงจุดนี้ผมผมก็ไม่มีคนดูอ่ะ <laughs> เก็บของไปอุ้ยไม่ไม่ได้เล่นนานว่ะ อุ้ย โอ้เอ็ม เอ็มโฟทุกคนไม่เอาเอาปืนนี้ดีกว่าปืนใหม่เออใช่ส่วนที่ใครส่วนคนที่ใครคิดถึง เอ่อนายคุง ฟุกเพื่อนผมนะครับผม ใช่ แล้วก็นิกกี้ก็ต้อง รอก่อนนะครับผมใช่ถ้าใครคิดถึง คือช่วงนี้ยังไม่ว่างเนาะก็ต่างคนต่างไม่ว่างอะนะประมาณนั้น ต่างคนต่างไม่ว่างคืองานมันเยอะมากเว้ยก็คือแบบคือมันจะจบม หกแล้วไงคือมันคือมันคืองานมันแทบแบบคือมันโถมเข้ามาทุกคนทุกคนเคยเป็นปะคือมันโถมเข้ามามันจนแบบมันไม่มีเวลาถูกปะคือผมก็ต้องแบบยอมแบบ ทิ้ง YouTube ไว้ข้างหลังก่อนแล้วก็ ค่อยเอามานำหน้าเนาะทุกคนก็ คือผมไม่ได้เลิกทำใช่ทุกคนก็คิดเฮ้ยผมอาจจะเลิกทำแล้วเบื่อแล้วผมไม่ได้เบื่อเว้ยทุกคนคือแบบงานมันโถมกันมาก ใช่ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะเดี๋ยวทุกคนแบบขึ้นม หก หรืออะไรเรียนอยู่มหาลัยคืองานเยอะมากนะเนี่ย โหแล้วแบบโหทำนู่นทำนี่คือมันเยอะเนาะผมก็ยังมีเวลาตัดแต่ผมก็จะหาเวลาว่าง มาตัดโปรเจกต์ใหญ่นี่แหละครับทุกคนทุกคนต้องรอดูนะก็คือแบบ นั่นแหละโปรเจกต์ใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยใบ้สักเท่าไหร่หรอกใช่เดี๋ยวคนเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไงเออ ประมาณนั้นแหละ เราก็เล่นแบบชิลๆ ถึงจะมาแป๊บเดียวแต่ก็ คลิปนี้ก็ น่าจะตัดนานเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะไม่ค่อยตัดเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามาชี้แจงอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน ประมาณนั้น <coughs> สีแดงอะไรวะ เดี๋ยวเออคลิปองคลิปอื่นเดี๋ยวค่อยไปเออนั่นแหละขอผมขอทำโปรเจกต์ใหญ่ให้มันเสร็จก่อนนะทุกคน ใช่ก็จะมาชี้แจงเรื่องประมาณเท่านี้นะครับผมก็แบบ ทำไมถึงไม่อัดคลิปไม่ลงคลิปเลิกทำหรือเปล่าอันนี้ผมก็มาชี้แจงสรุปนะครับว่า ผมงานเยอะมากใช่ผมไม่มีเวลาทำเว้ยทุกคนก็น่าจะเข้าใจผมนะเฮ้ยทุกคนมี คนนั้นวะ โอเคเดี๋ยวเราไปยิง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คนแน่เลย ใช่ไหม ผมเลยไม่ค่อยเก่ง โอ้ สัตว์เอ้ย เหี้ยเซ็งหมดทุกคนนี่ <laughs> แค่ขนาดหมดทั่วไปนี่ไม่กูยังตายอ่ะเหี้ย เออ เอ้ยเท่าไหร่ มาให้กูสามสิบห้าบาทด้วยเวน มาโอเคนะครับก็สำหรับคร่าวๆก็ผมอาจจะไม่ได้เอามาที่หนึ่งไม่ได้เอามันไม่ได้เอาอะไรก็คือผมมาแบบนี้ก็คือมาชิวๆนะครับผมก็มาชี้แจงเรื่องต่างๆนะครับผมว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปไม่อัพโหลดคลิปเลยนะครับผมเป็นเวลาภายในสองเดือนนะครับผมก็คือมันสองเดือนจริงๆไม่เชื่อทุกคนก็ลองกดเข้าไปย้อนดูนะครับผมสองเดือนจริงๆหลังจากที่ผมทำคลิปล่าสุดไปนะทุกคนใช่คือผมไม่มีเวลานะครับผมก็คืองานมันโถมเข้ามาแบบรวดเดียวคือมันเยอะมาก แค่งานแบบงานแบบต่อละวันผมก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยทุกคนและผมก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะครับผมที่แบบเออคอย support และติดตามผมมาจนถึงวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากคือทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้ผมเว้ยเออผมก็ต้องขอบคุณคนดูทุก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 คน มันลิ้นพันครับ โทษทีแต่ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมคอย support ผมก็มาถึงจุดๆนี้ ถ้าผมไม่มีคนดูบอกเลยว่า ผมก็ไม่มีกำลังใจที่จะมาถึงจุดนี้นะผมก็สรุปคร่าวๆก็น่าจะเป็นแบบว่าผมไม่มีเวลานะครับผมไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับทุกคนก็คือผมก็มาชี้แจงก็จะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้ก็ผมก็มาชี้แจงแล้วนะผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆน่าเบื่อหรือไม่มีอะไรผมก็อยากให้ทุกคนฟังจริงๆนะครับผมคือจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนและตอนนี้ผมก็กำลังทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่ทุกคนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายคนดูทุก
Oh man,
ค
I should have finished those deep fried chicken.
น